แหนแหนแหนะเราลองจับเราองจับูดเราจับูดีูดเลยใช้งาอยังยางยังยังดูลิ้นหน่อยดูลิ้นหน่อย่แบบว่าดูลิ้นหน่อยอันนี้แบบซับซ้อนซับซอนดูดียวซับอนอเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน ใช่มอนเจอแบบว่าเหมือนเจอโจทย์เป็นสตูลมันสั่นๆยังไงไม่รู้เนี่ยไม่ตอนนี้กูเริ่มขืาสั่นทั้งหมดนี่แหละถ้าเกิดติดก็เมียกูดไลฟ์อยู่นะเห็นจ้ะเอาไงดีเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วไงต้องต่อคิวเข้าแล้วล่ะถ้าถ้าชนะเราตังไปแพ้เราโดนซี่อ้ แบบนี้นัองออยก็แพ้สิมเอานาส่แล้วแต่ถ้าแพ้เราลงซีนะสองสองกี่คนกี่คนห้คนอันนี้พีเอกเอกเข้านีโมโมนี่เย่างนี้เปดูก่อนดีกว่าโอ้โหโอเปิดจัดเลย นั่ไงแล้วบอกว่าไอ้นึ่หน้าบล้ไหน้าบล้เออบล้อเอห้ดีเลครไม่ไม่เห็นเอไม่เห็นเขไม่เห็นก็ไม่เห็นกไม่เห็นดูจรไเหรอเออดูจริงหรอเออเอาเอาเออเออเอาเอเปิดอาเเอาเเอเอาเอาเเอาเเอาเอาเเ บอกไปว่าไอ้นั่นกับต well, okay. ้นท yeah, ั okay. ่ใหญ่ก like ว่ากัน like อันนี้ใหญ่กว่าของจริงเท่าไก่ของจริงเท่าของอ่ะของจริงระหว่างเจอหนี้อันนี้อันนี้ของจริงของจริงของพี่ก็เล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยของพี่เล็กกว่านี้หน่อยเดียวน่ากลัวนะอันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไส้ลมของผมก็ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย อยากจะป๋าโจอยากจะป๋าโจนี่กี e. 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 nah ่คนแล้วเนี่ยแสนเจ็ดกว่าแล้วแสนเจ็ดหมื่นกว่าแล้วเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเหรอให้น้องเขาเล่นเกมนะเล่นเกมดีกว่าลองโล่เล่นเกมดีกว่าถ้าชนะน้องเขาเอาเงินไปนะเรแตะเอกเข้า add GPD 168แล้วโอนตังค์เข้าไปห้าแสนเอาให้น้องเขาเล่นให้น้องเขาเล่นถ้าเขา้ถูกกับใครได้มาครึ่งหนึ่งได้ก่เอาไปเลย พี่จะทำะรดีวผมเข้ามดีเจริงๆข้างบนเป็นเขาเหนอยเนื่ยเอาให้ไม่เข้าให้ผมไม่คนนนี้นนี้่ได้หมอยไมาขอบายไอบขโอ้โหจริง้โหเล่นออาไปเอกไปเอโชดเอาจัดไป เด็ดปายเข้าเอาเข้าให้เขาเลยเออเอายิงปลายังไงอ่ะยิงปลาน้อยยิงปลาไปก่อนเอาเฟสแล้วมาคุยแล้วนะที่ผ่านกล้องนะถ้าชนะเอาไปห้าแสนะถ้าแพ้เรียบร้อยห้าคนอ่าไปอาจารย์กุ้งเลือกเข้าด้วยไหมมีใครละห้าคนเอาใครบ้างต้นโคไอ้กโกลบเบียร์ตัวสุดท้ายเป็นกูแล้วไะ เสียคนแรกก็ไม่มีใครตามมแหละเป็นลมมันหมดแล้วต้น้นไอต้นต้นต้นตเลต้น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 เพนต้นต้นต้าต้นตลนต้วเ้นต้นต้้นอ้นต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 ้นนต้นต้นนต้้นต้นนต้ตนตต้นต้นบเนต้นต้นตนนน้นนต้นต้นลาน้นตน้นนต้น้นเ้้นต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 นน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 

เฮ้แม่เล่นเปนไช็อตเลยกล้ากล้าไก่ว่าแม่งมือไวออนเลยสักเด็มีอะไรนะต้นขาเฮ้ยสอสคอ้ยนั่กเลยไม่เท่มใช่ไหไม่ท่ยก้าไม่เอาอะไรเที่ยฮัลโหลเฮ้ยลองรักหัวด้วยอรักัวด้วยเฮ้สอคขาสขาพีสอคอขาี มันงานจี่บอกแกบอกมันมันมันคืองานนะจ้าคืงานดีอยู่ไงไอ้ก้าหัวแข็งเติมแล้วเติมแล้วนี่นี่มีอยู่ห้า0 0นบาทนี่นะเดี๋ยวพี่ให้เลือกให้ให้เราเลือกหาเดียว ไปมึงโดนปูตัดไอเกียกล้ามยงงไปถ่ายให้เห็นหน้าจอ้วยวิไถ่าย้เห็นหน้าจอไปถ่ายนห้เห็นหน้าจอเราไปเลย5แสนแต่ถ้าผิดก็ปิดไร้สดเลยแล้วก็ใส่กันเลยนะอ่อืมกเล่นแอดมนบีหนึ่นะออเฮ้ยบอกให้ปรับให้ห้าแสนทีมแทนได้ห้าื่นเอง บอกให้ตาให้ได้ห้าแสนเอาทนี่บอกให้แล้วี่มรับม่ไ้าไม่เอาเลยนันี้ว่แล้วหัวต่าักปักไม้ปักไม้อยู่ด้วยกันเหรอปั้0 0 0หัวก็ยังอยู่ด้วยกันอีกเหร ทุกคาสิโนอมาเหมือนกันยหัวยักล้าอยู่ด้วยนหัวนี่ไม่เพี้ยอลัวอยู่หาด้วยพ่อของลูกนะชอบอะไรเหมือนเลยชอบชอบคนอื่นไม่ค่ะเขาชอบซื้อออกวขายของใจไปข้องนะ นะ่าแต่น่าชนะเราเอาไปเลยเราเลือกแมลงแล้วไม่ยอมยอมเราอูยอมเสียไอ้ไม้ถ่ายแต่นมเว้ยนี่ไม่เชื่อนี่เดี๋ยวซูมไม่ไรนี่ลอยยิ้มไม่ใช่ลอยยิ้มไอ้ล่จูบไอ้กล้องเราอย่าไปซูมดิกล้องเราซูมไม่ได้นะเดี๋ยวไลฟ่นี่นี่กล้องนี้อยู่นู่ไงวะนี่อยู่นี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวโดนข้อหาอาจารย์ไอ้กล้องซูม เดี๋ยวแม่แค่พูดคุยหีมันยังอาจารย์อันนี้การแสดงนะบอกก่อนนะการแสดงนะเป็นการแสดงนะครับอย่ามาจตรงโดนตรงนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวติดคุกกันหมดอีกรู้อยู่แม่ตำรวจแม่ยิ่งมั่วมีพ่ออยู่นี่มันไม่อันนี้การแสดงนะครับผมเออไอ้ันยังไม่ห้าหมื่นอ่ะปรับแล้วนี่ยังเลยเนี่ยแต่ห้าหมื่นก็ได้นะห้าหมื่นไม่เอาทีเดียวเลยห้าแสนมาเลยอือ

เงินห้าแสนนะการอดไข่าวไม่ได้ยินเงินห้าปากเลยะคุณากเลยบอกก่อนถ้าผิดโดนอะไรจัดต้องจ่ายโดนซีกตัจญมีค่ะกตัญญามีอยู่อ่ะได้เงินไปได้เงินไปถ้าเสียซอบสภาพอืม เฮ้ยอย่าปิดหน้าไม่ไม่ไมไปปิดตาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักสับปะหลาดเป็นไงเดี๋ยวดูมึงก็แทบหมดแล้วเฮมึวยเรารู้หมดน้ำเงินเจ็ดแต้มน้ำเงินเจ็ดแต้มแดงสี่แต้มแดงไม่ได้ตังค์เว้ย้แสนเล่าเย็ดแม่ไปไปไปจบจบห้าแสนเลยไปนะพอแล้ว อแล้วเราเราสรุปซีไม่ซีเนี่ยซีีซีตอนนี้เลยต้องซีอยู่แล้วต้องขับรัดรัปิดปิดไลท์เลยดรกวเ่าเดี๋ยวปิดไลท์เลยเดี๋ยวปิดไลท์แล้วซี่เลยตีละคนเน่ะลาก่อนนะบอกเขาลาก่อเดี๋ยวทำภารกิจก่อนค่ะยบายจ้ะน้อออยร้องให้ฟังหน่อยเออชอก